วิสาหกิจชุมชนศูนย์การเรียนรู้ฐานรากสร้างสรรค์ ตั้งอยู่ที่ตำบลกุดหมากไฟ อำเภอหนองวัวซอ จังหวัดอุดรธานี
ถ้านักท่องเที่ยวมาท่องเที่ยวที่ศูนย์การเรียนรู้ของเราแล้ว นักท่องเที่ยวจะได้อะไรกลับไปบ้างคะแม่
ก็จะมีกิจกรรมเลี้ยงหอย แล้วก็เลี้ยงปู แล้วก็การบริหารจัดการเรื่องมะม่วงส่งออก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตามที่วางแผน แต่ว่าตอนนี้ยังตัวนั้นนะยังไม่สามารถที่จะเอามารวมณตอนนี้ได้ แต่ว่าในส่วนของศูนย์ตรงเนี้ยทางกลุ่มเนี่ยตั้งใจว่าจะเอาทุกอย่างเข้ามารวมในศูนย์ ทั้งเรื่องการทอผ้าทั้งเรื่องจักสาน แต่อีกส่วนหนึ่งก็คือในศูนย์ในฐานที่เขามีก็มีแล้ว ก็มีอยู่ในกลุ่มนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าพอนักท่องเที่ยวมาเนี่ยคือกิจกรรมทุกอย่างก็จะจบอยู่ที่ศูนย์เรียนรู้ฐานรากสร้างสรรค์
ตอนแรกกลุ่มทอผ้าของเฮานี่มันก็เป็นการทอผ้าของผู้เฒ่าอยู่นำบ้านปกติธรรมดา แล้วที่นี่พอมันบ้านเฮานี่คือมันเป็นแหล่งท่องเที่ยว มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วที่นี่เขาเจ้าก็เลยเฮ็ดจัดตั้งเป็นกลุ่มทอผ้าขึ้นมา พอมีกลุ่มทอผ้าขึ้นมาก็เลย มันจะมีกลุ่มใหญ่ของกลุ่มอยู่แล้ว คืออยู่ของกุดหมากไฟ แล้วที่นี่มันจะมีของไอ้เขาเจ้าเฮ็ดมาให้มันเป็นลายเป็นอัตลักษณ์ของตำบลกุดหมากไฟคือลายบักม่วง เพราะว่าบ้านเฮานี่คือผลิตบักม่วงส่งออก เป็นบักม่วงน้ำดอกไม้สีทอง แล้วที่นี่เขาเจ้าก็เลยมาเฮ็ดแกะออกมาเป็นรูปลักษณ์ของเป็นลายของมะม่วง แล้วก็สิมีมะม่วงกับมะไฟอยู่เคียงกัน แล้วมะไฟนี่จะมี11ลูก เพราะว่าตำบลกุดหมากไฟเฮานี่มี11หมู่บ้าน เพิ่นก็เลยเฮ็ดหมากไฟนี่ให้เป็น11หน่วย แล้วก็มีบักม่วง อันนี้มันเป็นลายของอัตลักษณ์ของตำบลกุดหมากไฟ นี่เวลาเฮาสิจัดกิจกรรมของกลุ่มทอผ้านี่เฮาต้องไปเฮ็ดคือกีของเฮานี่มันจะอยู่เป็นของบ้านไผบ้านมัน แต่เฮาจัดตั้งขึ้นเป็นกลุ่มขึ้นมา ของกีนี่มันจะตำอยู่เฮือนไผเฮือนมัน เพราะว่าเวลามีกิจกรรมเฮาจะเอาผ้าไปร่วมกัน อยู่ในกลุ่มหม่องที่สถานที่จัดตั้งกลุ่ม แล้วก็เอาผ้าไปร่วมกัน แล้วก็จัดกิจกรรมอยู่นั่นจะมีการมัดการย้อม การทอให้แขกที่มาเบิงมาชมเบิงแล้วก็คือผู้อยากเฮ็ดอยากลองก็คือจับจับ บายๆนำได้จังซี่แหม
อันนี้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้พันธุ์เบอร์ 4ในสวนเนี่ยมันจะมีทั้งพันธุ์เบอร์ 4แล้วก็พันธุ์น้ำดอกไม้พันธุ์สีทอง น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้เนี่ยมันจะมีอยู่สองสายพันธุ์ อันนึงจะเป็นพันธุ์เบอร์ 4นี่คือชื่อของมัน แล้วก็จะเป็นอีกพันธุ์สีทอง แต่ว่าในตลาดที่ ตลาดเขาต้องการตลาดต่างประเทศต้องการจะเป็นพันธุ์สีทอง อันนี้ไม่ใช่ว่าเป็นชื่อเฉพาะนะคะ แต่ว่าเป็นสายพันธุ์มะม่วงมันจะมีสองสายพันธุ์ แต่ว่าเป็นมะม่วงชนิดเดียวกัน เป็นสองสายพันธุ์ แล้วก็ในสวนเราเนี่ยมันจะมีในส่วนของมะม่วงอยู่15 ไร่ แล้วก็เป็นมัลเบอรี่1 ไร่ แล้วก็เป็นสวนกระเจียว แล้วก็เป็นสวน เป็นสวนที่สำหรับปลูกดอกไม้ เอาไว้ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูป แล้วก็เป็นจุดเช็คอิน แล้วก็จะเป็นหอประชุม อีกตรงนึงก็จะเป็นลานหญ้า เอาไว้สำหรับนักท่องเที่ยวกางเต็นท์แคมปิ้งกัน
กินโปรยลมฝน สาดส่งใส่ความเหงา หอบรักที่ว่างเปล่ามีเพียงแต่เรา ที่เช้าไป ความจริงไม่มีแล้ว ตัวตนเธอหลับหายไป ดวงเดียวได้ในเดือนใหม่ ใต้เสื้อกันฝน ตัวเธอ
เตรียมตัวออกเดินทางได้
ฉันพร้อมจะไปแล้วนะเพื่อน
3 2 1